มันไม่ปิดแล้ว
เดี๋ยวมีไปหา Aiwa ดูก่อน พี่วาคะ เออดูซิพี่ Aiwa ไม่เห็นต้องมีเพลงเลยพี่ Aiwa โอเค คนสวย ทำไมหน้านิ่งจังอะลูก
มีอะไรครับมีอะไร
ชินจัง
มีเอา ของพี่จะจบแล้วนะ
นะโบ พี่อาวา เพลงพร้อมไหมคะ
แล้วไม่ได้เพลงทุกอันแล้ว
โอเค เพลงนี้โดนลิขสิทธิ์ไหมนะ เอาขับให้น้องหน่อยสิเร็ว Just call me daddy แล้วโบรู้สึกว่าจอมันมัวมัวนะขออนุญาตเช็ดเช็ดเลนส์นิดนึงนะ โอเค ใสขึ้นไหม สวัสดีค่ะ นี่เป็นไง น่ารักไหมล่ะ พี่พาน้องนี่เป็นไง เออบ๊ายบาย Anya
โอเค
เอาเพลงอะไรพี่ระวังชนต้นไม้
Oh my god Oh my god
พกเพลงโปรดไปฟังด้วยพรีเมียม ดาวน์โหลดและพกเพลงโปรดไปด้วยทุกที่
พี่พีแก้มแดงใช่พี่ร้อน
ถ้าคุณได้เต้นรำตามจังหวะเพลงคุณภาพสูง โดยไม่มีโฆษณามาขัดให้เสียอารมณ์ เพลงเพลงแนะนำจากการสุ่มอัจฉริยะยังควบคุมการฟังได้ดังใจด้วยการข้ามและเล่นซ้ำแบบไม่จำกัด ดื่มด่ำกับเสียงเพลงได้แบบไร้ขีดจำกัด
รอแป๊บนึงนะลูก
แตะแบนเนอร์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
พี่วาก็แก้มแดงเหมือนกัน แค่นี้ไหม
ใช่
ใช่อ้วนเพลินเลยคุณปาเก้สวัสดีค่ะ เพลินเลยเพราะว่าไม่ต้องขับพี่ขับ เอ้า น้ำมือมือนะมือไปโดน I'm sorry
โอเค
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เออพี่ว่าสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกเลยเหรอ สนุกไหมคะ ว้าว เป็นอะไรที่เธอต้องการร้องเพลงเร็ว
อย่าเวลาใส่ใส่แบบอย่าเวลาเวลาอย่าเวลาเวลา
เอามาเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีใครออกมาไง อ๋อ ก็ว่ามาหาอะไร อ้าวแบตจะหมดแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ ยังเต็มอยู่ มันเหนื่อยแล้วแหละ มันคงเหนื่อย เอาร้องให้ฟังหน่อยเร็ว
แค่เพียงเธอคิดถึงฉันเข้าไว้
ทำไมพี่ธีหล่อจังเลยลูก
เพราะว่าเกิดจาก
หล่อด้วยตลกด้วยครบเลย
ลา อย่าลาลา อย่าลาลา
โอ้ยหูพี่
อย่าลาลา
หูพี่เขาหูพี่เขาหูพี่เขาแตกแล้วเนี่ย เบลเลอร์เบลล่า
Oh my god! Oh my god! ใครอยากเขา ขอ
Anya บอกถอดรองเท้าทำอย่างนี้ ไม่รู้ได้เป็นสั้นๆ อันนี้ดีกว่า เป็นไงพี่นุช ยาวเลยฮะ <laughs> โอ้ยุงมาแล้วเหรอเข้าบ้านไหมคะ
เสียงดังไหม
แต่เข้าไม่ได้นะตอนเนี้ย อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยว เออ
ไอพี่ว่ายิ้มสวยๆได้ไหมคะ
เอาไว้บายบายเลยนะ
ยิ้มสวยๆยังไงอะ
เออบายบายบาย
บ๊ายบายยังไง Aiwa บ๊ายบายไปแล้วเหรอคะ
เออ
แล้วรองเท้าเราอ่ะ
อ้าวไปแล้วเหรอคะน้องน้องทั้งสอง
เออ
เหนื่อยแล้วเหรอลูก
ไม่ใช่ อาจจะมอเตอร์ไซค์อ่ะก็แบบไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันเออมันหนัก
ไม่ใช่หนักหรอกเอาเล่นหลายรอบแล้วมันก็ใกล้จะหมดแบต
แล้วข้างนี้
ให้น้องลงไหมล่ะ
เอานุ่นที่ชาร์จเหรอ
ใช่ Anya ลงก่อนเร็วแบตมันจะหมด พี่ว่าระวังนะลูก
ที่ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยหูจะแตก
จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อะไร
What's your name?
อะไร
นามสกุลอะไรคะ
อะไร
ตันจลาลักษ์พูดสิ
ยายา
เออ ตันจลาลักษ์อุ้ย
ยา ยายา
ยุงกัดไหมคะ
ไปเกิดอยู่กับ
ไม่กัดไม่กลัวยุงเหรอคะ แล้วกลัวแมงวันไหมคะ แมลงวัน กลัวไหมแมลงวัน กลัวไหมคะ ไม่กลัว พี่ฟ้าค่ะ ยุงกัดไหมคะ ไม่ไม่กัดไม่กลัวยุงค่ะ แมลงวันกลัวไหมคิด คิดนานแล้วเนี่ย ไม่มีลูก ไม่มี ไม่มีค่ะนะโมแค่ถามเฉยๆลูก มีไหมคะ ไม่มีเขากลับบ้านแล้วแมงวัน ตอนเนี้ยเขาไม่มาแล้ว ใช่ปะ อะโยกโยกไหมนะโมทำให้ เนี่ยได้แล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพุ่งนะ
อันนี้ใช่ไหม
ชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ เราชื่ออะไรคะเราอะเราชื่ออะไร
อะไร อะไร
คนนี้ชื่ออะไรคะ
อะไร
What's your name?
อะไร
Anya ยิน ทำอะไรเนี่ย
ที่ที่เอาไป
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่วาตก
เอ้ยก็ขอยกกว่านี้
พี่ผีเต้น <laughs> เป็นท่ารับเฉพาะ
เมื่อกี้ก็เต้น
บีบี No,
เนาะ
no, copy.
ป้าปุ๊กป้าปุ๊กเอ่อรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
Ah, copy!
ก็ก็ดีค่ะก็ดีแต่ต้องหิ้วไอ้กระปุกแบบว่าถ่ายน้ำเหลือง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใช่ วันนี้เพิ่งวิดีโอคอลหาป้าปุ๊กไปเอง ไหนยาเต้นยังไงคะ ไม่เอาสิเดี๋ยวหงายหลังลงมานะว่าง เดี๋ยวนะหงายหลังนั้นเต้นโอ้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  โอ้โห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 สนุกมากเลยเหรอ ไปเต้นกับพี่ปะ นี่นั่งหน้ารถเป็นไงล่ะนี่
Hammer.
เพราะว่าใครว่าอันใหญ่
ไหน Anya นั่งหน้ารถซิยังไงนั่งยังไง โอ้โหถ่ายรูปเหรอโอเค อุ้ยใครมา คุณย่ามา อ่ะหลบก่อนลูกไปหลบเร็วรถมาหลบหลบ
ถอยมาถอยมา Anya ลุกขึ้นมา นั่งนั่งพี่วันนั่งได้พี่วันนั่งได้พี่วันถือให้นั่งสินั่ง
ฮะ พี่นุชช่วยถือของหน่อยอะไร
นั่งนั่งนั่งพี่ขอน้ำให้
พี่ฟ้าพี่ฟ้าต้องไปไกลๆอยู่
พี่น้องพีเข้าไปในบ้านแล้วค่ะ
แค่ไหน
รอรอคุณย่าตรงนี้ค่ะ Anya
ไปตัวนี้
รอรอคุณย่าตรงนี้ ไปจับมือคุณย่ามาปะจับมือคุณย่ามา ไม่มีอะไรกินเพราะว่าพี่พี่เขาไม่กินกัน
ทำไมอ๋อไม่ไงแม่ซื้อของหมูมา
ไหนอะจับมือคุณย่าเข้าบ้านด้วยสิคะจูงมือคุณย่าเข้าบ้าน ไม่ใช่เอาคุณปู่ไปหาคุณปู่ พี่พี่สวัสดีค่ะคุณย่ายังลูก Aiwa มาจูงคุณย่าเข้าบ้านเร็ว จูงมือคุณย่าเข้าบ้านเร็วคุณย่าเดินเหนื่อยแล้วเร็วพี่วาจูงคุณย่าเข้าบ้าน จูงมือเร็วจูงมือจับมือคุณย่าเข้าบ้านพี่วา นี่ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
มาขึ้นไป
ไลฟ์ให้เขา
ด้วย
ไลฟ์ไลฟ์ให้ เอฟ ซี ดู ใจดีโอ้โหจับมือคุณปู่ด้วยเป็นไงล่ะ
รถ
เข้าบ้านไหมคะพี่อวาลิน มานะโบช่วยจับมือเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
มีแมลงวันมาแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเข้าบ้านเร็ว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  โอ้โหโอ้โห จ้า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 พี่ที พี่ที พี่ที พี่ทีเดี๋ยวเราปิดไลฟ์แล้วสวัสดีครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวนะโบทำให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับสวัสดีดี
ฮะ See you พูดสิ
ไรมาแต่
See you ก่อน See you
Not later.
ฮะไปกับไปกับเป๋อะไรเราอะ
พี่บอกว่า see you not later.
โอเค See you later.
See you not later.
Oh my god.
See you not later.
โอเค โอเคนะคะทุกคน